คำอวยพรปีใหม่ แต่สะเทือนไปทั้งเอเชีย เมื่อสีจิ้นผิงผู้นำจีนส่งสารชัดเจนเรื่องเดียวกันอีกครั้ง ไต้หวันต้องถูกรวมกับจีน ในการกล่าวอวยพรปีใหม่ สีจิ้นผิงระบุว่าการรวมชาติระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับไต้หวัน คือกระแสประวัติศาสตร์ที่หยุดไม่ได้ และเป็นภารกิจของชาวจีนทุกคน คำพูดนี้ทำให้สถานการณ์ช่องแคบไต้หวันตึงเครียดขึ้นทันที ฝั่งไต้หวันโดยประธานาธิบดีออกมาตอบโต้ว่าจะต้องเร่งเสริมแสนยานุภาพทางทหาร และยืนยันชัดว่าการตัดสินอนาคตต้องมาจากประชาชนไต้หวันเท่านั้น ตลอดช่วงที่ผ่านมาจีนเพิ่มแรงกดดันอย่างต่อเนื่อง ทั้งซ้อมรบรอบเกาะ ส่งเครื่องบินรบและเรือรบเข้าใกล้พื้นที่ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าความขัดแย้งอาจบานปลายได้ทุกเมื่อ สถานการณ์จีนไต้หวันยังเป็นประเด็นร้อนระดับโลก และปีใหม่นี้ดูเหมือนความตึงเครียดจะยังไม่ลดลงง่ายๆ ติดตามข่าวใหญ่ข่าวด่วนแบบเข้าใจง่ายได้ทุกวันที่ช่องข่าวด่วนรายวัน กดติดตามไว้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญครับ